ตอนนี้พวกเรากำลังตกอยู่ในที่นั่งลำบาก ถ้าขืนลุยเข้าไปเสร็จมันแน่ เอาเป็นว่า ข้าบุรพา จะถือห่อระเบิดบุกเข้าไปในกองค่ายของมัน ฝากห่อจดหมายไว้ให้ลูกข้าด้วย นี่คือรีโมท ข้าบอกคำว่ารักชาติกดได้เลย
ผู้กองครับ ขอให้ผมสองคน ได้สรรเสริญผู้กองหน่อยได้ไหมครับ พัมพะระดำพัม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 พะดำพัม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 พะระดำพัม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 พะระดำพัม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  พัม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 พะดำพัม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 พะระดำพัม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 พะระดำพัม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  ไปได้แล้วมั้งเจ็บกกลิ้งไปหมดแล้ว
กูรักชาติ บันไลแล้ว ฝากผิดหอ